โอ้นี่อุตส่าห์รอขึ้นฝั่งนี้ รอฝั่งนี้อ่ะ
ผมโอ้ไม่น่าเชื่อยี่สิบวันเหรอฮะ
สุดยอดทำงานเพื่อราชการเต็มตัว
มีเยอะหลายบ้านมีน้ำน้ำมันเยอะ มันก็มีค่ะก็เป็น
ใครเอามีดเหรอ
เยอะหลายบ้านเพราะว่า เนี่ยหลายปีละที่น้ำมันยังไม่ลง
ใส่อะไรถ่ายรูปหันหน้ามาดิ
น้ำมันไม่ลงเลย
ฝุ่นข้างเดียว
แห้งเลย
ใส่เนี่ย
เอามาซักเอาบอนี่ต้องเอาไว้
หน้าเราก็งงว่าเอ้า
สรุป
ก็ไม่ได้
ไม่เปิดนะคะ